สวัสดีค่ะตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ e i h a Channel วันนี้ภารกิจของเราก็คือเราจะไปบุกบ้านน้องลำไยให้ทองคำกันค่ะต้องบอกว่าห่างจากน้องประมาณ7-8ปีนะคะหน้านำน้องไปประมาณ20ปี <c ười> ไปคะ่ะไปไปไปไคันี้จ้ะเสวยใจรถไม่ใช่กลุม่ม <c ười> บอกเลยนะคะว่าเดินมาตั้งแต่4ี่แยกแล้วรถติดอยู่ด่านตำรวจเวก็กคิดว่กากูเล่นเรื่องจริงรีบถ่ายคะ่ะจะรีบไปเอา เดี๋ยวเราจะถามคำถามคนละหนึ่งคำถามแต่มีคำถามที่ทางบ้านฝากมาก่อนที่แม่จะถามหนูขอแต่งหน้าทำห่มไปด้วยเดี๋ยวรถมารับเดี๋ยวไม่ทันคนว่างสบายไงเ่ยก็ไปนานแล้วเราก็ยังอยู่บา้านเขาได้นะก็เราว่วางมากอันนี้โซฟาเขาให้นั่งได้นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยน้องไม่ให้นั่งหรือเปล่านั่งได้แต่พอฉันนั่งไปแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่น่าไปนั่งบนโซฟาเขาอะไรอย่างงี้ฉันนัดมากกว่าสัมภาระเขาละ,ละแน่นๆน่มีพี่จะกดดันไหไม่ต้องมีสาย หรอไม่เคยรู้มาก่อน <c oughs> เพราะว่าคุไม่มีงานมานานแล้วนะ <c oughs> ไม่ต้องทำแล้วผ <c oughs> ม,อ,ม,มอันนี้แม่ก็ใช้นะช่างแต่งหน้าตามรายการใช้กันเยอะมาก <c oughs> เพราะว่าอันนี้จ๊ะก็ใช้อยู่ in k i s magic hair อันนี้คือเหมือนแบบสเปรย์ปิดผมบางกมนเ็บ กูดึงก็ไปอย่างหนังจีนเนี้ยเขารวกไปแล้วอันนี้ดีมากเขาแบบว่ามีเซรั่มบำรุงผมด้วยนะคือหนูเคยใช้มาไหลยี่ห้อมันก็จะเป็นเคมีอย่างเดียวพอเป็นเคมีปุ๊บอะมันทําให้ผมเราเสียแต่นเนี้ยคือเขาบำรุงผมเราด้วยไม่ทําให้ผมเราเสียแล้วก็เหมือนเติมกรอบหน้าอะไรให้เราด้วยทําให้เส้นผมเราแข็งแรงลากผมเราแข็งแรงกระชิดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บจากที่แบบว่าเราไม่มีผมผมขึ้นมาแก้ปัญหาหน้าผากเธอหัวร้านแต่ถ้าคนหน้าผากใหญ่ใหญ่ะเขาบอกว่าจะมีอย่างอื่นใหญ ลืมนะคะกด subscribe ด้วยนะคะช่องอ e ีจฉาช n แนลแล้วก็มีช่องน้องด้วยช่องน้องชื่อหรือช่อง,งอะไรบ้างแหลมใจชาแนลไม่รู้ชีวิตตัวเองนี่จะไปงานแล้วนี่แต่งตัวไม่เสร็จรถตู้สตาร์ทอยู่ไม่รีบไม่ร้อนแม่กินข้าวก่อนนะ <c oughs> ไม่รีบวันนี้เราสองคนก็บ๊ายบายเดี๋ยวน้องจะไปงานแล้วบ๊ายบาย